เดี๋ยวค่อยก็จะมาสักที่สองที่ก็จะมาทำความสะอาดช่วงนี้ยังไม่มา
ของหมู่บ้านใช่ไหมของพวกผู้ใหญ่พวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ผู้ใหญ่พวกชาวบ้านมาอะไร
อ๋อ
กวาด
อืม
กวาด
เนี่ยปริวาสกรรมมาเหมาะมาก
70อะไรไม่ใช่เล่นๆนะไม่ใช่นะเริ่มยังก็นี่ก็ อันนี้ก็คือในเบื้องต้นได้ทำโครงการ เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงคะหรือว่าศูนย์วิปัสสนากรรมฐานเชียงคะเมื่อปี 2553 ที่ได้มาพัฒนาในบริเวณเขตนี้ เป็นป่าช้าเก่าเป็นป่าช้าของชุมชนที่พัฒนาเป็นศูนย์ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเชียงคะ แล้วก็ได้ดูแลปลูกป่าดูแลป่าสถานที่ก็มี77 ไร่ นะก็ได้พัฒนาพาชุมชน แล้วก็ญาติโยมได้พัฒนาสร้างทางล้อมรอบแล้วก็สร้างรั้วล้อมรอบแล้วก็ปลูกป่าทุกปีก็จะใช้เป็นสถานที่ตรงนี้เป็นที่ปฏิบัติธรรมเหลือมเข้าเงียบเพราะว่ามันเป็นป่าช้าเก่าป่าช้าโบราณและก็สถานที่ในสมัยโบราณสถานที่ตรงนี้ก็เป็นวัดป่าวัดเก่าด้วยใน70กว่าไร่ก็ได้มาพัฒนาเมื่อปี 2556 ที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็ตั้งแต่กำเนิดนี้ก็ได้มีพระคุณเจ้าและพาปฏิบัติ ธรรมมาเรื่อยมาจนกระทั่งเมื่อปี 2559 ก็ได้จัดสรรซื้อที่นะซื้อที่ข้างเคียงของป่าช้าเพื่อจะเป็นทำโครงการสร้างวัดเพราะฉะนั้นในสถานที่ตรงนี้บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่ ปฏิบัติธรรมก็จะโครงการต่อไปคือนอกจากในชาวบ้านเรานอกจากปฏิบัติธรรมประจำปีปฏิบัติธรรม ประจำเทศกาลหรือปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติก็จะใช้ตรงนี้แหละเป็นที่ปฏิบัติธรรมและก็บริเวณเขตนี้ก็ชอบวิปัสสนาไอ้โทษเขาเรียกว่าการเข้าปริวาสกรรมนะเนี่ยสถานที่ตรงนี้ก็นอกจากทำ ปฏิบัติธรรมประจำปีปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติแล้วหรือเทศกาลแล้วก็จะเป็นการเข้าปริวาสกรรมประจำปีด้วยแล้วก็สถานที่ตรงนี้ก็จะเป็นงานพระเวสสันดรชาดกด้วยมีการแห่ช้างรอบบริเวณนี้แล้วก็มีการ ทำเขาวงกตใน70กว่าไร่เนี่ยก็จะทำเป็นที่เขาวงกตประเพณีมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นในส่วนของวัดกวยวนารามที่อาตมาภาพได้ช่วยพาญาติโยมดูแลบริเวณแห่งนี้ก็สถานนี้ก็เป็นต้นกำเนิดในการที่จะพัฒนาวัดที่อยู่ด้านนอกของป่าช้าแห่งนี้เพราะฉะนั้นก็บริเวณตรงนี้ก็สมควรแก่รมณียสถานเหมาะแก่การปฏิบัติใน70กว่าไร่เชิญพร นอกจากนั้นก็มีต้นไม้ สร้างกุฏินะได้พัฒนาศาลาแห่งนี้ ศาลาแห่งนี้ก็พัฒนามา10 กว่าปี เป็นที่ปฏิบัติธรรมเข้ามาทำวัดสวนะนะวันธรรมสวนะวันพระก็จะมีการทำบุญแล้วก็ได้สร้างกุฏิสร้างลานธรรม นะสร้างกุฏิสร้างลานธรรม แล้วก็เป็นสร้างลานธรรมให้ญาติโยมได้ประพฤติปฏิบัติในช่วงเทศกาลเนี่ย แล้วในเมื่อสัก 7-8 ปีที่แล้ว น่าเป็น7 ปีที่แล้วอาตมาภาพได้ นำต้นอัชฌปราณิโคต นะในต้นอัชฌปราณิโคตเรียกว่าต้นไทร
มาจากอินเดียเลย
จากอินเดียเนี่ยต้นอัชฌปราณิโคตจากอินเดียเมื่อประมาณ
อ๋อนี่นะ
น่าจะ8 ปีที่แล้วเนี่ยต้นอัชฌปราณิโคตต้นอินเดียมาจากเมืองไวสาลี
อื
นะต้นอัชฌปราณิโคตเนี่ยใน8
ม
ปีที่แล้วมาปลูกใหญ่นะเนี่ยเอามาจากเมืองไวสาลีเอาขึ้นเครื่องบินมาเลย นี่เขาเรียกว่าต้นไทรอินเดียต้นอัชฌปราณิโคตที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสนะเรื่องเกี่ยวกับอัชฌปราณิโคตเนี่ยต้นไทร นี่ก็เหมือนกับยาไทรที่ นางสุชาดาถวายข้าว มัทุปายาตนี่นะ นี่คือต้นไทรอินเดียเอามาจากเมืองไวสาลี เรียกว่าไทรอินเดีย8 ปีที่แล้วก็โอ้ใหญ่แล้วเนี่ย8-9 ปี8-9 ปีที่แล้วที่เขียนไทรมันมี2 ต้นต้นเล็กต้นหนึ่งต้นนี้ต้นหนึ่ง ก็เนี่ยจะเป็นต่อไปก็จะ นิมนต์ย้ายออกไปอยู่ที่ต้นใหญ่นะ จะแผ่ผ่านขั้นกิ่งไปที่
ใกล้ๆต้นโพนะ
ต้น เรียกไทรอินเดีย คล้ายๆต้นโพตระกูลเดียวกันใบมันใหญ่ คล้ายๆต้นโพ ไทร
ใบก็เริ่ม
นี่ น้ำขาดอะไรนิดหน่อยนะ ร่มต้นใหญ่ เอามา2 ต้นนะเอามา2 ต้น สองต้นนี้ต้นขึ้นดีขึ้นมากแต่ต้นนู้นยังไม่ค่อยขึ้นต้นเล็ก นะต้นเล็ก นี่ต้นเล็ก
อ๋อมีต้นเล็กนะ
ต้นเล็กอีกต้นหนึ่ง อันนี้คือต้นเล็กอีกต้นหนึ่ง เนี่ยต้นเล็กอีกต้นหนึ่งนี่ก็มาพร้อมๆกันเลยมาใกล้เคียงกันไม่ได้โดนน้ำ
อ๋อ
<laughs> ไม่ได้โดนน้ำก็ มา นี่ สองต้น อันนี้ก็ช่วงนี้ก็ปิดที่ปฏิบัติไว้ก่อน นะปิดที่ปฏิบัติไว้ก่อนไป เมื่อมีงานมีเทศกาลการปฏิบัติธรรมก็มาทำความสะอาดแต่ก็มีญาติโยมมา ญาติโยมมาคอยทำความสะอาดอยู่ต่อเนื่อง นะต่อเนื่องช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ประมาณ1 เดือนกว่าเนี่ยยังไม่มีได้มีโอกาสมา ทำความสะอาด นี่ก็ บริเวณก็ใหญ่นะ ขอใช้พื้นที่ประมาณ15ไร่ นะใน77ไร่เนี่ยเราขอใช้พื้นที่จากอบต.นะ
ทำปลูกป้า
จากอบต.ที่ขึ้นต่อ กระทรวงมหาดไทยเนี่ย
จะ
อบต.นี่ประมาณ15ไร่ด้านหน้าเนี่ย อีก 40-50 ไร่ก็เป็นที่ปฏิบัติธรรม ด้านโน้นก็มี เนี่ยก็ตรงนี้ใช้7 ปี 8 ปีประมาณ7 ปีหรือ8 ปีเนี่ยพัฒนาตรงนี้ ถ้าเป็นช่วง ฤดูฝนเนี่ยโอ้อากาศดี อากาศดีต้นไม้ เขียวขจีนะช่วงนี้ช่วงเดือนเมษา มีสายบ้านเรา มาปลูกเมื่อสักอยู่ตอนนี้ไทร มีอยู่ที่นี่มานานแล้วแต่พัฒนาเป็น นานแล้ว
อืม
นอกจากนั้นก็มีพระคุณเจ้าปฏิบัติธรรมก็สร้างกุฏินะ กุฏิ1 2 3 4 5 6 หลัง
อืม
ได้สร้างกุฏิพระคุณเจ้าเพื่อปฏิบัติธรรม ประมาณ6 หลัง นะนี่6 หลัง นี่6 หลัง สร้างกุฏิ
มีถนนทางผ่านตรง
ทางตะกอนเข้ามาทางนี้ ทางนี้คือทางเข้าทางนี้ปิดก่อน ปิดปรับปรุง เพื่อเข้าใช้ทางโน้นตรงนี้ก็ปิดปรับปรุงก่อน ในช่วง ปิดปรับปรุงเนี่ยก็ จะมาดูแลความสะอาดอย่างเดียวให้กุฏิ พระคุณเจ้า ที่ไว้สำหรับปฏิบัติแบบเงียบนะปิดแบบ ไม่ให้คนเข้ามาแบบเก็บวาจาอะไรว่างั้นเถอะ
ไม่พูดไม่จา
ส่งข้าวส่งน้ำประมาณนั้นนะ
<chuckles>
ส่งข้าวถวายก็ถวายรับไปแล้วพระรับไปแล้วก็มาวางไว้ ส่งข้าวส่งน้ำไว้อย่างนั้นเถอะป่าแห่งนี้ก็คิดอย่างนั้นนะ
อืม
สำหรับพระอยู่5 วัน 7 วันเนี่ย เก็บเงียบเข้าเงียบเรียกว่าเข้าเงียบ คือปฏิบัติธรรมนะเป็นลักษณะอย่างนั้นปิดวาจาปฏิบัติธรรม5 วัน 7 วันตั้งแต่บางรูป คุณเจ้าก็มาส่งอาหาร นี่บริเวณ
แล้วพระที่มาอยู่ปฏิบัตินี่เคยเจอเหตุการณ์พิเศษอะไรบ้างไหมครับ
โอ้มี นี่ ตรงนี้บริเวณตรงนี้แต่ก่อนก็เผาตรงนั้น ลานเผา
อ๋อเป็นที่เป็นลานฌาปนกิจนะ
ชาติทัพเกียรติเขาเรียกอะไรกองฟอน
กองฟอน
เป็นตั้งแต่เกิดหมู่บ้านอ่ะไม่รู้หมู่บ้านนี่มัน 70-80 ปีแล้วเนี่ย
อ๋อ
น่าไป70-80 ปีเป็นกองฟอนอยู่ตรงโน้น กองฟอนนี่ก็ตรงนี้ก็เป็นที่ฝังนะ
อืม
เป็นที่ฝังก็ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านบางที เขาก็ ถ้าไม่มีพระอยู่อะไรเจ้าเนี่ยจะมีคนคอยมาถ้าบ้านเราก็เรียก มาขอหวยขออะไรเนี่ยประมาณเนี้ยมาทำพิธีขอหวยออกทางนี้เราก็เลยปิดเลยโอ้โหนี่ไม่มีใครอยู่เรามองไม่เห็นเลยก็ปิดไว้
อืม
มันชอบมา <laughs> เห็นนางชีปะขาวบ้างเห็นอะไรเขาว่างั้นนะ
อ๋อ
แล้วก็มาเอาหวยประจำเลยแล้วก็โอ้พวกนี้ แล้วเราก็ปิดนะเพราะว่าก็เห็นวันพระขึ้น15ค่ำวันแปดพระค่ำนี่แถวด้านโน้นเขาอยู่ด้านโน้นที่เขามาตัดยางพวกเนี้ยที่มาตัดยางรอบๆนี่จะวนนี่ทางเข้า
อืม
ก็จะมี พวกชีปะขาวเขาเรียกอะไรนะชีปะขาว พวกชีปะขาวเดินออกจากป่านี่เขาว่าอย่างนั้นนะอันนี้เป็นความเชื่อชาวบ้านมานานแล้ว
อืม โอ้โห
เอาตรงนี้เป็นชีปะขาวที่ออกจากตรงเนี้ย โดยเฉพาะวันขึ้น15ค่ำวันพระใหญ่ โดยเฉพาะข้างขึ้นนะพวกที่ตัดยางตี 1ตี 2ตี 3นี่ก็เห็นชีปะขาวที่เดินออกจากป่าเนี่ยเรื่อยนะนี่ตรงนี้ก็คือบริเวณกองฟอนเก่า
อืม
70-80 ปีตรงนี้ก่อนที่จะสร้างเมรุที่วัด
อ๋อที่เป็นศาลานี่นะ
เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวนี้เป็นกองฟอน70-80 ปี ก่อนที่เราจะสร้างเมรุก็แล้วก็จุดตรงนี้ นี่คือตรงนี้คือกองฟอนแล้วก็สร้างศาลปู่ตา ปู่อะไรไม่รู้เนี่ย แล้วก็ยายสร้อย
อืม
ปู่อะไรไม่รู้เนี่ย ศาลาปู่ ตามอนเหรอ ยายสร้อย
ตามอนยายสร้อย
ตามอนยายสร้อย ตามอนยายสร้อย
ยายวันนี้ตายายวันนี้โชคดีไหม
ตามอนยายสร้อย
<laughs>
นี่กองฟอน
อืม
ตามมาที่ตรงนี้ แต่ตรงนี้ก็คือ
เผาตรงไหนกัน
มีกองฟอนตรงนี้ เนี่ยตรงนี้เลย นี่เขาปอกองฟอนตรงนี้เลยเผาโอ้โหนี่มันไม่ได้เผามาประมาณเกือบ10 ปีนะตั้ง 10 ปีกว่าปีแล้วไม่ได้เผา
อืม ตรงเนินๆตรงนั้นนะ
ตรงนี้เลยเนินตรงนี้เลยนั่นแหละ ตรงนี้เลยเนี่ย แล้วก็ศาลานี่ก็ศาลาเป็นกุศลที่สำหรับพวกที่มางาน นั่นตรงนี้คือที่ฝัง นี่ตรงไหนนี่เลย
ฝั่งนี้ฝัง
ฝัง ดิตกรสมัยโบราณขออภัยถ้าเป็นอุบัติเหตุเนี่ยแถวเนี้ยบ้านแถวเนี้ยก็มีความเชื่อถ้าเป็นศพอุบัติเหตุแล้วเนี่ยก็จะฝังไว้ปี2 ปี3 ปี4 ปีอะไรเงี้ยแล้วแต่เขา คือเขาบอกว่าความเชื่อของเขาว่าถ้า เผาเป็นอุบัติเหตุปุ๊บเผาปุ๊บเนี่ยก็จะมาติดต่อกันจากคนตายติดต่อกันนั้นความเชื่อเป็นอย่างนั้น
อื มต้องให้ห่างกัน
เขา ให้ห่างกันคือเขาต้องมาฝังไว้3 ปี5 ปี4 ปีแล้วแต่ เพื่อให้ญาติมาเตรียมความพร้อมในการทำบุญศพด้วยมั้ง
อืม
นั่นคือเมื่อสัก 30-40 ปีที่แล้วความเชื่อเป็นอย่างนั้นแล้วก็ฝังไว้เนี่ยตรงนี้ เป็นทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่บางคนฝังแล้วพ่อแม่ตายไปก็มี
อืม
ฝังพ่อแม่ไว้แล้วเนี่ย ลูกก็ตายไป ญาติญาติบางทีก็ลืมไปบ้างอะไรไปบ้างบางทีก็ยังฝังอยู่ก็มี
เคยมีล้างป่าช้าไหมครับ
ยังไม่เคยนี่ยังกำลังประสานงานจากญาติโยมผู้เรียกเกี่ยวกับ 70-80 ปีเนี่ย
อืม
คงจะประสานญาติโยมชนจีนเนี่ยนะล้างป่าช้านี่เป็นโครงการต่อไป วัดเข้มแข็งก่อนก็จะมาล้างป่าช้าเพราะว่าฝังมาเป็น 70-80 ปีไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ยทางเมื่อกี้ก็เดินนี่ได้
อืม
ทะลุมานี่
อื
ออกนี่เนี่ยทางเมื่อกี้ที่เราเดินไปเนี่ยก็ออกไป
ม
ที่ทางเมื่อกี้ทางโบราณนะ เดี๋ยวเราเดินไปนี่ก็ได้ นี่ก็คือ ทางน้ำเก่ามีห้องน้ำสำหรับผู้ที่มาอาตมาก็มาสร้างห้องน้ำอะไรไว้ สร้างห้องน้ำเผื่อโยมสมัยก่อนเราต้องมาป่าช้าใช่ไหมก็ต้องสร้างห้องน้ำไว้เข้า ป่าช้า นี่แหละ ปิดปรับปรุง แล้วก็ปิดปรับปรุงเพราะว่า เดี๋ยวเดินทางนี้ไหมออกทางนี้เนาะ
อันนี้เลยไปอันนี้เลย
มาหา เดินไปเนี่ยที่ลงไป เดินที่ฝังศพ
ใช่ตอนเดินแล้วก็ออกไปนู่นแล้วก็ไปใหญ่ไปนู่น
โอเค นี่ก็จะเดิน ทางรอบเป็นทางเกวียนนะสมัยโบราณ ทางเกวียนสมัยโบราณแล้วก็แถวนี้ก็ เป็นที่ฝังศพอ่ะ แต่ช่วงหลังก็ไม่ได้ฝังแล้ว ช่วง10น่าจะ10 กว่าปีเนี่ยนะ10 13 14 ปีหรือ15 ปีเนี่ยไม่ได้ฝังแล้ว
อืม
ฝังเพราะว่าถ้าเสียชีวิตก็ไปเผาที่เมรุที่วัดประจำหมู่บ้าน
ที่เคยทำเผายายกล้วยนะ
นั่นนะเผายายกล้วยที่มาถ่ายทำสารคดีคราวก่อนนั่นนะสร้างเมรุเมื่อประมาณ2557นะแต่นี่ก็10
<chuckles>
ปีพอดี ที่สร้างเมรุเสร็จ
อ๋อ10 ปีไม่ได้มาโอ้โห
10 ปีเนี่ยคุณสมหมายสุภาษิตที่ไปทำสารคดีเผายายกล้วยเมื่อ10 ปีที่แล้ว2557นะที่สร้างเมรุ แถวนี้ เป็นป่าช้าเก่าก็จะติดต่อ พวกญาติโยมที่เขามีความรู้ในเรื่องการล้างป่าช้า ก็กำลัง ติดต่อประสานงานญาติโยมเพื่อที่จะมาล้างป่าช้าทำบุญอุทิศส่วนบุญ
แล้ว มีคนมาหาเห็ดหาของป่าหาอะไรนะ
โอ้มีเขาได้เข้ามาหาเห็ดหาหน่อไม้หาเห็ดหาของป่ามาเก็บไม้แห้งไปทำฟืนก็มี
อืม
เขาทางผู้ใหญ่ทางอะไรก็มีปฏิประชากรว่า สามารถหาเห็ดหาของป่า หาไม้แห้ง ได้นะแต่ห้ามตัด
อืม
แต่ช่วง
ของที่แห้งที่ตายเอาไปได้
ที่ตายไปได้เด็กๆก็เอาที่ตายมาเก็บเอาไปทำฟืนก็ได้ แต่ห้ามทำลายว่างั้นเถอะ แต่ช่วงเข้าพรรษากรกฎา ช่วงเข้าพรรษาพฤศจิมิถุนากรกฎาอะไรเนี่ยเราก็จะปลูกป่าทุกปี
ปลูกเสริม
ปลูกเสริมทุกปีอาตมาภาพพร้อมกับผู้ใหญ่บ้านก็ช่วยกันไปหาหน่อไม้กล้าไม้ มา300บ้าง400บ้าง500บ้างแล้วแต่ โอกาสมาปลูกมา10 กว่าปีเนี่ยแต่ก่อนมันโล่งนะแต่ก่อนมันเป็นป่าที่
อืม
คืออะไร
ป่าโปร่ง
ไม่ค่อยมีต้นไม้ว่าโปร่งอะ แต่เนี่ยมา10 กว่าปีเนี่ยดูจะปลูกไปเนี่ยดูเนี่ยโอ้โหขึ้นมาเลยไม่ได้มาเกี่ยวข้องมา15 หรือ17 ปีเนี่ย ที่มาพัฒนาตรงเนี้ย ก็ทำให้ป่าเยอะเลยช่วง ฤดูฝนนะ เดินแล้วก็ชุ่มชื่นนะฤดูฝนเนี่ยเดือนเมษานะ เดือนเมษา นี่ ก็ทางเกวียนทางดั้งเดิม ในสมัยโบราณ มันก็อนุรักษ์ไว้ เนี่ยต้นไม้ ต้นอะไรเนี่ย นี่ต้นไม้
อ๋ออันนี้เอาไปตำส้มตำนะเพื่ออะไร
เป็นของโบราณ อะไร ใช่ไหม
เอานี่ลูกอะไร
นะ ลูกมหาไหน นี่ก็ลูก ไม่แน่ใจ นี่
นอน
ต้นนี้ นี่มั้งที่มันทำส้มตำหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ ร่วงลงมาลูกเป็นที่
อืม
เป็นอภัยทานนะ
เหลืองเป็นเผาเลย
นี่ก็ เป็นธรรมชาตินะเป็นธรรมชาติ ก็นี่ก็เป็นทางเกวียนโบราณนะไม่ได้ไป ทำอะไรมันเป็นทางเกวียนโบราณเมื่อสัก10 ปี20 ปี น่าจะประมาณสัก25 ปีนะเกวียนมันจะหายไปเนี่ย25 ปีเนี่ย25 ถึง30
เดี๋ยวนี้ไม่เหลือนะเกวียน
ปีเนี่ย ยังใช้เกวียนอยู่ นี่ประมาณ20 ปีให้หลังเนี่ยเกวียนก็หายแล้ว เหลือแต่รถจากรถ
จากรถจักรยานเกวียนรถจักรยาน
จักรยานมารถยนต์มารถอีแตนนะ ทุกวันก็มารถอีแตนรถยนต์เนี่ย30 ปีให้หลังเนี่ยแต่ก่อนก็ใช้เกวียนเนี่ยแหละ ใช้เกวียนเดินทางระหว่างหมู่บ้านใช้เกวียนทางขนสินค้าอะไรต่างๆโอ้เนี่ยปลูกต้นไม้แล้วทำให้ต้นไม้ แน่นเลยต้นแน่นเลย
ปลูกแล้วไม่เคยมาดูเลย
ปลูกไว้นะปลูกต้นไม้ก็เป็นอย่างนั้นนะปลูกแล้วก็ปลูกไปเลย ปลูกมันขึ้นตามธรรมชาตินะเราไม่ได้ไปตกแต่งจริง ปลูกเป็นธรรมชาติปลูกไว้แซมไปเรื่อย แซมไป ปลูกแล้วก็แซมไป เนี่ยปลูกแซมไปให้มันขึ้นเองโดยธรรมชาติ เอากิ่งมาปักปักปักหวานได้โดยใช้ ฝนตกเนี่ยฝน เป็น ใช้ฝนธรรมชาติ ประมาณพฤษภามิถุนากรกฎานี่แหละเราก็จะเริ่มไปหา ต้นไม้มา300 ต้นบ้าง400 ต้นบ้าง เชิญทั้งกำนัน ทั้งอบต.ทั้งผู้ใหญ่บ้าน และต่อมาก็เป็นผู้นำนะ <laughs> พาผู้นำในการที่จะทำกิจกรรมสิ่งเหล่านี้ ก็จะพัฒนาตรงนี้ให้เป็นที่ร่มรื่นแหละ70 กว่าไร่ก็ถือว่าเยอะ นะก็ปลูกป่าเต็มบริเวณนี้ แล้วก็เต็มไปที่ปฏิบัติธรรม เก็บเงียบที่ป่าช้าก็พวกเก็บเงียบนะ
เนี่ยเพราะไม่มีใครเข้าอยู่แล้วกลางคืนเงียบ
มีพระ <laughs> อยากจะ พระมันก็ต้องก่อนที่จะพิจารณาให้พระองค์ไหนองค์หนึ่งที่ มีความรู้เกี่ยวกับทางในบ้างนะปฏิบัติจริงๆถึงจะเอามา แต่
อืม
เคยมีพระใหม่นะก็อยากปฏิบัติแต่
ยัง
เพื่ออะไรนะยังอ่อนพรรษาเถอะ
ยัง
มานอนคืนสองคืน
ยังไม่แก่กล้า
<laughs> มานอนคืนสองคืนบอกอาจารย์ไม่อยู่แล้วขอกลับออกไปข้างนอกเนี่ยก็มีอย่างนี้ก็มี
<laughs> อยากลอง
คือใจได้แต่พอปฏิบัติไปวันสองวันแล้วก็ ต้องยอมแพ้ต้องออกไปข้างนอกอันนี้ก็มันก็เราก็ดีแล้วท่านมีความตั้งใจดีแต่พรรษาอายุการ
<laughs> ความแก่กล้ายังไม่ถึง
ความ พรรษาเรื่องการปฏิบัติอะไรกำหนดยังไม่ได้ อาจเจอสิ่งมาเยี่ยมเยียนหรือว่ามาทักทาย หรือมาต้องการส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยไม่รู้จะให้บุญยังไงเรียกทางวิญญาณทางจิตนะไม่รู้จะแผ่เมตตาให้ยังไงจะ
ไม่เป็น
แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้ว่าพระใหม่นะก็ต้อง ขออนุญาตกลับ ออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย อันนี้ก็
ง่ายไหม
มีประมาณสักรูปสองรูปที่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นที่ปฏิบัติธรรม ให้ญาติโยมต้องการปฏิบัติ เงียบ
เดี๋ยวสรุปตรงนี้จบได้หนึ่งคลิปเลยได้
ใช่ ไปตัดเอายังไง
อ้าวขอสักข้าวว่าศก เนี่ยวัดกล้วยป่าอาวอกโอ้
นี่ วอกแปลว่าลิง
วอกแปลว่าลิง
ครับ <chuckles> บอกว่าลิงเลย
เหมือนกับในนิทานชาดกเลยพญาลิงโพธิสัตว์ ดูแลรักษาพื้นที่อนุโมทนาบุญเนาะสาธุสาธุ สาธุสาธุ